ทนายอั๋นมาทำอะไรบชก.วันนี้
มาสองเรื่องนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับทุกท่านครับ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ผมมายื่นหนังสือถึงท่าน นะครับจิรภพ ภูริเดช เพื่อให้ทำการขยายผล การจับกุม นะครับผู้กระทำความผิดในเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ในตอนนั้นนะครับก็สงสัยว่ามีทนายความท่านหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร มาวันนี้ครับก็มีข่าวว่าทนายความท่านหนึ่งใช้บัญชีของบุคคล2คนรับโอนเงิน จากต่างประเทศจำนวน39ล้านบาท นะครับและก็เดือนละ 300,000 รวมแล้วเกือบ4ล้านบาท ก็สงสัยว่า2บัญชีเนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้มายื่นหนังสือที่กองปราบ ทุกท่านครับ ประเด็นที่2ผมรู้สึก ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับมีผู้เสียหายเดี๋ยวผมขอเชิญนะครับ น้องคนนี้คือผู้ถูกกระทำ หลานของสวหลานของอดีตสว ที่เคยมีอำนาจหมดอำนาจไปแล้วสวที่ถูกกล่าวหาว่าค้ายากระทำละเมิดย่ำยีต่อศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงของน้องเขานี่ขออนุญาตแล้วนะครับน้องเขายินดีเปิดเผย น้องเขาไปหาทนายความท่านหนึ่งทนายความท่านนั้นเนี่ยนะครับตะเวนพาน้องไปหาแสงตามสถานที่ต่างๆไม่เคยพาเขาไปหาแสวงหาความยุติธรรมเลย แสงหมดทิ้งน้องเขา นะครับทิ้งน้องเขาจนกระทั่งทำให้คดีความเสียหายนำสู่การแพ้คดีความ นะครับและสำคัญที่สุดเนี่ยนะคดีอยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ เขาก็ยังอุตส่าห์โทรมาเจรจาหมายถึงตัวจำเลยเนี่ยเมียของจำเลยเนี่ยโทรมาบอกเราจบกันไหมไอ้น้องเขาบอกก็เหนื่อย ก็ยินดีครับคุยกันเสนอไปตัวเลขไป อีกชั่วโมงหนึ่งเมียของจำเลยโทรกลับมาบอกว่าเขาให้ได้100,000 บาท เพราะว่าคดีนี้หมดไปเยอะแล้วแต่ทนายความคนนั้นอ้างผู้ใหญ่อ้างท่านเสรีพิสุทธิ์ พาไปหาท่านสมศักดิ์เอ่ยพาไปหานักการเมืองเอ่ย นะครับพาไปหาแสงแต่แสงหมดทิ้งน้องเขาครับฟังเสียงน้องเขาครับ
ขยับมานี่เลยครับตรงกลางครับ
คดีเสียหายอย่างไรครับ
ค่ะ ก่อนคำพิพากษาหนูสวดมนต์ตลอด เพราะว่าหนูหวังว่า ความยุติธรรมมันมีจริงแหละ แต่พอคำพิพากษาออกมาหนูเลิกสวดมนต์เลยค่ะ หนูอยากสวดนักข่าวแทนเลย คือเมียอเขาก็โทรมาบอกว่าให้หนูอะแบบ จบได้ไหมนู่นนี่นั่นจบกันได้ไหมเหนื่อยหรือยังอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็บอกไปว่า เออก็เหนื่อยแหละแล้ว
ทนายความท่านนั้นไม่ทำอะไรให้
ยังไง เขาไม่หาหลักฐานให้ ค่ะมันก็เลยไม่รัดกุมค่ะ
สุดท้ายก็คือพาไปนะครับคัดค้านการประกันตัวของหลานไอ้สวค้ายาคนนี้ที่ถูกกล่าวหาว่าค้ายาคนนี้นะครับมีนักข่าวครั้งนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอเขาไม่เคยไปว่าความในกระบวนการในชั้นศาลเลยนะครับเทน้องเขาด้านแล้วหลักฐานนิติทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ไปตามให้ นะครับจนกระทั่งนำสู่การทำให้คดีเกิดความเสียหายครับวันนี้น้องเขาก็ต้องการ เรียกร้องยังไง
มันส่งผลกระทบกับ ชีวิตหนูมากเลยค่ะคำพิพากษาออกมาเพราะว่าหลักฐานมันไม่รัดกุมเขาแล้วมันจะรัดกุมได้ยังไงล่ะตอนที่หาหลักฐานตอนที่ต้องไปโรงพยาบาลตอนที่จะต้องทำเอกสารเขาไม่อยู่แล้วมันจะรัดกุมได้ยังไง แล้วหนูจะเอาอะไรไปส่งในชั้นศาลล่ะคะ
เราเสียเงินไปเท่าไหร่ครับกับเกี่ยวกับการกับทนายคนนี้ครับ
ทนายคนนี้เขาเมตตาค่ะเขาทำเป็นเคสการกุศลให้หนูค่ะแล้วก็พาหนูไปพบท่านต่างๆที่เป็นคนใหญ่คนโตที่เขาแบบเหมือนจะช่วยณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรื่องมันเดินมาที่พอแสงหมด ก็ไม่ได้เจอพี่ๆนักข่าวแต่ว่ามันต้องมาถึงสู่กระบวนการที่เราจะต้อง ทำหลักฐานทำเอกสาร เขาไม่ได้มา
เขาให้เขาทำคดีให้หรือเปล่าฮะ
ณตอนแรกเขาทำให้อะค่ะ
ทำให้
ใครติดต่อใคร ทางเราติดต่อทนายนั้นหรือว่าทนายเขาติดต่อมาหาเรา
ฝั่งหนูค่ะเพราะว่าฝั่งหนูค่ะ
ฝั่งโน้นฝั่งทนายเขาติดต่อมา
ฝั
ฝั่งเราติดต่อไป่
งหนูติดต่อทางทนายไปค่ะ
อ๋อ
แล้วไปที่สำนักงานเขาไหม
ไปค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างที่สำนักงานอ่ะ
ที่สำนักงานก็ตอนแรกพี่เขาก็ รับฟังเรื่องราวก่อนแล้วก็ดูพยานหลักฐานซึ่งพี่เขามั่นใจมากว่ายังไงก็ชนะยังไงก็ชนะแน่นอนพี่เขาจะช่วยหนูเต็มที่ทุกอย่างจะไปด้วยทุกที่จะเคียงข้างจะทำให้เคสของหนูเนี่ยมันเป็น ตัวอย่างว่าคนที่ไม่ยอมแล้วสู้จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องได้รับความยุติธรรมแต่ว่าผลลัพธ์ณวันนี้มันผิดจากที่พี่เขาเคยพูดสัญญากับหนูไว้ทุกอย่างเลย
ตัวเขาพูดหรือว่าทีมงานเขาพูดที่เราไปเจรจา
ไม่ค่ะทีมงานเขาไม่เคยพูดทำนองนี้เลยส่วนมากทีมงานที่เจอจะเจอแค่พี่ทนายหนึ่งคนที่พักหลังๆเขาจะชอบส่งมาแทนค่ะก็แต่เรื่องพูดคุยหรือการโน้มน้าวหว่านล้อมอะไรเงี้ยก็คือไม่มีจาก
คือน้องเขาเนี่ยนะครับปฏิเสธเงิน เกือบ20 ล้านเพราะอยากเรียกร้องศักดิ์ศรีของตัวเอง ปฏิเสธไม่รับเงินครับไม่รับเงินคู่กรณีนะ
เราเคยเจอคุยทนายคนนี้ไหมครับส่วนตัวฮะ
อะไรนะคะ
เราเคยได้คุยทนายส่วนตัวกับทนายคนนี้ไหมทนายชื่อดังคนนี้ฮะ
ค่ะ
เคยคุยไหม
เคยคุยยังไงคะส่วนตัวยังไง
เคยเจอกันแบบคุยแล้วคุยเรื่องเงินเรื่องอะไรกันไหมแบบจะจ้างว่าความอะไรเงี้ย
ไป
อ๋อไม่ค่ะก็เขาทำเป็นคือเจอกันที่หนูไปที่สำนักงานพี่เขาแล้วก็พี่เขาทำเป็นเคสหนูการกุศลค่ะณตอนนั้น
ครับ ทำเป็นการกุศลยังไงนะฮะ
ทำเป็น
เคสการกุศลไม่ต้องเสียตังค์
เคสการกุศลค่ะ ใช่ค่ะ
โดยที่ทนายต่อเต่าเป็นคนบอกเหรอ ได้คุยกับทนายต่อเต่าไหม
ใช่ค่ะคุยกันนั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้เลย
ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับเขาไหม
เคยค่ะ
เราคือนะคือเราไม่ได้เสียเงินที่จะจ้างเขาเป็นให้ว่าความให้ใช่ไหมฮะ
คือก่อนที่เขาจะพูดว่าเป็นเคสการกุศลน่ะหนูอะใจแรกอะที่ติดต่อเขาไปอะตั้งใจว่ายังไงก็จะหาเงินมาจ่ายเพราะว่ารู้สึกว่าอยากสู้จริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลในด้านการสื่อแบบนี้อยู่แล้วซึ่งหนูอะคิดว่ายังไงก็ต้องจ่ายไม่จ่ายไม่ได้แล้วหนูก็เลย จะถามเขาว่า เคสหนูเนี่ยเท่าไหร่ แต่หนูจำได้เลยว่าวันนั้นพี่เขาตะโกนออกมาว่า ทำเคสหนูอ่ะเป็นเคสการกุศลนะที่เขาอยากช่วยค่ะ
คือประเด็นพอไม่มีแสงมันมีอยู่สองประเด็นคือพอไม่มีแสงแล้วทิ้งน้องกับทำไมแม่ผู้เสียหายบอกว่าหมดเงินเยอะจังกับคดีนี้หมดไปกับค่าอะไรประเด็นอยู่สองประเด็นครับ
แล้วทำไมน้องทำไมหลังจากนั้นเราพอเราบอกว่าเขาจะทำการกุศลแล้วเขาทำคดีให้เราไหมสรุปเขาทำไหม
เขาทำแบบ จะพูดยังไงดีล่ะ
เราใช้ทนายในทีมงานเขาไหม
ค่ะก็จะเป็นทีมของเขาที่มาค่ะ
ทีมของเขามาว่าความให้ แล้วแพ้คดีใช่ไหม
ไม่ ได้ขึ้นว่าความค่ะเพราะว่าเขาหายไปช่วงที่ต้องไปตามเอกสารจากโรงพยาบาลค่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาก็
ก็คือในชั้นศาลน่ะทีมงานเขาไม่ได้มาเลย
หายไปไม่ได้มา ใช่ค่ะคืออย่างคือ
ถูกไหม
ใช่ไหมมาศาลนี่ได้มาไหม
มาศาลมาค่ะแต่ว่าไม่ได้มาทั้งหมดค่ะ
มากี่ครั้ง
ถ้านับครั้งไม่แน่ใจค่ะแต่ว่า
ได้ขึ้นว่าความให้ป่ะครับ
อะไรนะคะ
ได้ขึ้นว่าความให้ไหม
ว่าความตอนสืบไม่ได้ขึ้นค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าณตอนที่ หนูจะต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลทำเลือดหนูหายคือแจ้งไปแล้วว่าเป็นเคสที่อาจจะถูก ข่มขืนก็ต้องแจ้งความกันแล้วไป เจาะเลือดไปแล้ว2 หลอดแล้วก็ ตัวอย่างปัสสาวะส่งไปแต่สุดท้ายแล้ว
แล้ว
เขาบอกว่าเลือดหาย
20 ล้านที่เสียไปเนี่ยคือค่าอะไร
พอเลือดหายเขาไม่ได้ไปตามให้หนูค่ะไม่ได้ไปตามเอกสารไม่มีเอกสารอะไรเลยที่จะมายื่นในชั้นศาล
ไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียเงิน20 ล้าน
แล้วเมื่อกี้บอก 20 ล้านอะไรแม่ถามอ่ะ
หมายความว่าแม่ของผู้ ฝั่งของคู่กรณีเสนอเงินให้เกือบ20 ล้านแต่น้องไม่เอาน้องอยากสู้มาหาทนายดังทนายดังตะเวนพามาหาแสงพอแสงหมดก็ทิ้ง
นี่
แล้วทีนี้นะครับพอศาลตัดสินแล้วนะครับศาล
ศาลตัดสินนี่คือ
ชั้นต้นตัดสิน
ไปใช้ทนายอื่นแล้วใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าหลักฐานมันไม่เพียงพอนะชั้นตรงนั้น
คือประเด็นก็คือสงสัยว่านะครับน้องไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวแต่ทำไมคู่กรณีบอกว่าหมดเงินไปเยอะหลายล้าน
คือหนูไม่เข้าใจว่า แม่ของ ตัวจำเลยเขาไปเสียกับใครไปเสียที่ไหน คือผู้เสียหายยืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยเรียกเงินเลยสักบาทเดียว
คุณไม่เสียตังค์อยู่แล้วไง
คือ ก็ไม่เคยเรียกเงินค่ะ
เขาทำเป็น ทำเป็นการกุศลอยู่แล้วใช่ไหมสำนักเอง
แต่ว่าพี่คะการกุศลก็จริง แต่ว่าถ้ามีติดขัดอะไรถ้าผู้ใหญ่ติดต่อมา แล้วพี่ทำไม่เต็มที่พี่บอกหนูสิหนูเพราะว่าหนูเป็นผู้เสียหายไง ไม่ใช่มา
ตกลงกับเขาเนี่ยคุณทำสัญญาว่าจ้างเขาให้เขาเป็นทนายให้คุณอ่ะ
คุมแบบนี้ คือหนูไปค่ะ แล้วจุดประสงค์ตอนนั้นน่ะหนูว่าต้องการที่จะจ่าย
คือมันมีหลายๆเคสนะที่เขาทิ้งระหว่างทางเนี่ย คุณก็เป็นหนึ่งในนั้น
ไม่ได้ทำ
ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นแหละประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละครับก็นำสื่อเสนอให้กับพี่น้องสื่อมวลชนพิจารณานะครับประมาณนั้นครับขอบคุณมากครับ
นี่เราจะมายื่นแล
อันนี้ผมจะยื่นให้ทางท่านนะครับจิรภพครับไปทำการขยายผลไอ้สองบัญชีที่ทนายความดังใช้ไงนะครับว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ไหมเพราะทนายความคนดังอาจจะชอบเงินสดอาจจะชอบเงินสดทำไมผ่านบัญชีให้กับคนพวกนี้ หรือไม่อย่างไรนะครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่คุณร้องเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว
ถูกต้อง28 กุมภา
วันนี้มาทวงถาม
28 กุมภาครับ
ความคืบหน้าของคดี
ยื่นเพิ่มด้วย
ยื่นเพิ่มเอาอะไรเพิ่ม
ยื่นเพิ่มด้วยครับเอาสองคนเนี่ยมาเข้าสู่ระบบเผื่อมันจิ๊กซอว์มันจะชนกันเพราะทนายความคนดังอาจจะชอบเงินสด นะครับถ้าไปแตกกับบิ๊กจอจานเนี่ยสนุกเลยบอกเลยนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วเขาบอกว่าคุณชอบเล่นลิเกอ่ะเขาว่าไง
หมายถึงว่าใคร
เวลาคุณมาออก ร้องเรียนอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคุณชอบเล่นลิเกอ่ะ
อ๋อมันก็มีสองกรณี
เราอยากฝากถึงเขาไหม
มันก็เป็นขี้ข้าไอ้พวกสีน้ำเงินหนึ่งนะขี้ข้าสีน้ำเงินหรือไม่งั้นก็พี่น้องตรงข้ามทางการเมืองกับผมเพราะทนายอั๋นบุรีรัมย์คือบุคคลทางการเมืองไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับหาความชั่วผม ทนายอั๋นบุรีรัมย์คนนี้ชั่วตรงไหนไปหามานี่คือประเด็น นะครับนี่คือประเด็น ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่อ้วนนะครับถ้าไม่มีพี่อ้วนเนี่ย
ใครจะเอ่ยชื่อผมดิ
ไม่ได้รีวิว
พี่ลงเอ่ยชื่อแล้ว